สวัสดีครับ ผมเป็น benMANber และนี่ก็คือ Rockman X Dive จะบอกว่าตู้แคปซูล DiVE Festival ตู้ใหม่เข้าเกมมาแล้วนะครับ จะเป็นตัวอะไรนั้นไปดูกันเลย เข้ามาแล้ว โอ้โห เพลงประกอบอันใหม่นี่ จังหวะเร้าใจมากๆเลยนะครับ ไปเราไปดูแคปซูลกันเลย นี่เลยครับ เป็นตัว limited จำกัดเวลาที่ผมสนใจมากๆเลยนะฮะ เขาก็คือตัวเอกของเรา X ในเกราะ DiVE Armor ชื่อของเกราะนี้ก็มาจากชื่อเกม Rockman X Dive นั่นเองนะฮะ อย่างเท่เลยนะครับ X Dive DiVE Armor โอ้โห เป็นอะไรที่แบบต้องมีครับ ต้องได้นะครับผม ผมเชื่อว่าเกราะนี้จะไม่ไปโผล่ที่อื่นที่ไหนแน่นอนนะฮะ นอกจาก Rockman X Dive เท่านั้นนะครับ กลายเป็นตลาดผูกขาดโดยสมบูรณ์เลยนะฮะ มา เรามาเริ่มกันเลยครับผม ผมขอตัวเดียวพอนะฮะ ได้ตัวเดียวแล้วจบเลยนะครับผม ขอหยุดนะฮะ ผมจะประหยัดเพชรเอาไว้นะครับผม เผื่อตัวอื่นด้วย อ้าว มาถึงก็ได้แล้วครับผม ได้แรงเอสตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะครับผม มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาครับผม อันนี้ธรรมดาผม ธรรมดา ธรรมดา ไป ไปครับผม ไปครับผม ดูดิ จะได้ไหม จะได้ไหม หรือหลุดเลทนะฮะ เรามาดูกันหลุดเลทหรือเปล่านะครับผม ยังครับยัง มาแล้วครับผม ตัวละครเปล่า โอ้โห ครั้งเดียวปะเนี่ย หรือหลุดเลทมาดูกัน อ้าว ได้เลยครับผม ครั้งแรกนะฮะ โอ้โห จบนะครับผม จบงานนะฮะ การเปิดแคปซูลนะครับผม นี่ครับผม โอ้โห อย่างเท่ครับ ปีกเป็นตัวอักษร X นะครับผม หรือจะมองอีกด้านหนึ่งก็เป็นปีกผีเสื้อนะครับผม นี่ ยอดครับ โอเคครับผม skip เลย ไม่ทันละ โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการรีวิว skill รีวิวการเคลื่อนไหวของตัวละครกันนะครับ เราจะมาทดสอบ Drive Armor X ในด่าน Boss Rush นะครับ ไปลุยกันเลย ผมได้ทำการเตรียมตัวละครและอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลุย เริ่มแล้วครับ มาดูซิว่าเกราะนี้จะเอาชนะบอสได้ไหมนะฮะ มาครับผม เป็นเวลาที่ดีครับ ที่จะได้ทดสอบ ตัวใหม่นะฮะ เกราะใหม่ Drive Armor มาครับ มี barrier มี barrier ยังไงครับ มีชาร์จหลบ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 ชอบชอบอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนวงแหวนผมวงแหวนแล้ว นั่นไง โอ้ยเลือดลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมา ครับผมมาครับผม ชาร์จยิงชาร์จยิง ชาร์จแล้วป้าพอไป โอ้ มีเยอะเกินครับ มายังไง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  เรามีฟื้นเลือดนะฮะ skill ครับผมโหเป็น skill ที่ดีมากนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห skill barrier นะครับฟื้นฟูพลังชีวิตได้นะฮะแล้วก็ชาร์จยิงนะ เดี๋ยวจะลองชาร์จยิงให้ดู นี่ครับเป็นลำแสงยาวๆเลยนะครับผมมาตัวต่อไปแล้วครับผม ตัวนี้เหรอมาเลยมาเลยขอ barrier ก่อนเลยได้ไหมเนี่ยมา อะไรอะไรอุ้ยวันนี้ก็ขยับไม่ได้ skill มันสุดยอดจริงๆมาครับหลบ ยิงยิง มาโอเคเยี่ยมครับ เอ้ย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 อย่าเข้ามามี barrier โอเค นี่เรา โอ้โหมาครับมาครับผมมาครับผมเรียบร้อยฮะ ก็ถือว่า damage ใช้ได้อยู่นะครับผม ปีกตัว X นะครับผมหรือจะมองเป็นปีกผีเสื้อก็ได้นะฮะ อย่างเท่อย่างเท่มา นี่อะไรเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยเอาเรื่องอยู่ตัวนี้เอาเรื่องครับตัวนี้เอาเรื่องมากครับ ต้องหลบต้องหลบต้องหลบก่อนครับตอนนี้โจมตีไม่ได้นะครับพลังมันไม่ลดแน่นอนนะฮะโอ้ย โอ้ยจะหลบยังไงวะเมื่อกี้ ยิงเข้าไปดิโอ้โหยิงเข้าไปนี่เอ้ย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  หมาหลบหลบหลบ หลบหลบ นี่ไงเราโอ้โหตาบอดไปเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม3ตัวเอาชนะได้อย่าง ไม่ลำบากนะครับผม ถือว่าโอเคเลย สุดยอดครับผม มาครับ เตรียมครับเตรียมจบด่านกันเลย โอเค นี่ครับ ก็ขอจบการรีวิวตัวละคร Drive Armor X นะครับผม สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กับการลุยแคปซูล DiVE Festival DiVE Armor X สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใด หรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุง สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ความสุดอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อีอี